แต่ละส่วน ดังนั้น ถ้าเคสวันนี้ไม่มีคำว่า ผมเปรียบเทียบให้ดู เคสวันนี้ไม่มีคำว่าน้ำท่วมโรงพยาบาล เคสวันนี้ไม่มีคำว่าน้ำท่วมโรงพยาบาล สาธารณสุขจะไปอยู่สนับสนุนทันที หมายความว่าเขาไม่ต้องทำในเรื่องของหลักในการ ปฏิบัติของตัวเอง แต่เขาเป็นส่วนสนับสนุนคือรักษาโรคผู้ป่วย200 คนไอ้5 ครัวเรือนพวกนี้ เขามีหน้าที่ตรงนั้น แต่ตอนนี้เขากลายเป็นส่วนปฏิบัติ ทันที เพราะเขาต้องสถาปนาระบบ สาธารณสุขให้ได้ เขาก็เลยต้องอยู่ในส่วนปฏิบัติ ดังนั้น สวัสดีครับสวัสดิการไหมครับเนี่ยไม่ใช่
ผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัด
อ๋อครับครับสวัสดีครับท่านครับ เนาะ ดังนั้นที่ผมมีเคสของโรงพยาบาล เพื่อผมจะพูดถึงตรงนี้ว่าปกติเนี่ยหลายคน ไปเห็นระบบบัญชาการในการสาธารณสุขต้องอยู่ฝั่งนู้นที่ ผมบอก มันแล้วแต่สถานการณ์ไงผมถึงให้เล่นว่าสถานการณ์มาก่อน เพื่อให้เห็นว่าพอโรงพยาบาลปุ๊บมีตัวโรงพยาบาลเองเป็นผู้ประสบภัยละและโรงพยาบาลต้องมีหน้าที่สถาปนาระบบสาธารณสุขของเขาให้ได้ ดังนั้นเขาเลยต้องกลับไปอยู่ที่ส่วนปฏิบัติ นะแล้วทีนี้แต่ละส่วนแต่ละส่วนส่วนปฏิบัติส่วนบริการส่วน สนับสนุนเนี่ยต้องมีหัวหน้า เพราะแต่ละหน่วยงานมีความทัดเทียม ใช้คำว่ามีความทัดเทียมในเรื่องของ ผู้นำหน่วย ดังนั้นเราก็ต้องมีถ้าสถานการณ์ขนาดใหญ่เนี่ยหัวหน้าส่วนปฏิบัติหัวหน้าส่วนบริการหัวหน้าส่วนสนับสนุนเนี่ย จะเป็นรองผู้ว่าหรือปลัดจังหวัดหรือผู้ที่ผู้ว่ามอบหมายแต่วันนี้ นะครับ ขออนุญาต ให้ส่วนปฏิบัติเนี่ยให้ทางกองช่าง ของเทศบาล เพราะผมอยากเฉยๆในสถานการณ์จริงอาจจะไม่ใช่หรือไม่ใช่ก็ได้แล้วแต่ วันนี้ผมเฉพาะวันนี้ผมอยากให้ทางกองช่างเทศบาลเนี่ย ทราบภารกิจตัวเอง ทราบภารกิจในการสถาปนาองค์รวม ใช้คำว่าองค์รวม เขาจะประสานทชยังไง เขาจะประสานทลทางหลวงยังไง เขาจะประสานสาธารณสุขยังไง เพราะว่าทุกพื้นที่ที่ท่วม เราจำลองว่าอยู่ในเขตเทศบาลหมด ส่วนสนับสนุนขอยกวันนี้เฉพาะวันนี้ให้เป็นสวัสดิการ ของเทศบาลเหมือนกัน เพราะว่า ผมพบจากนาแคปรากฏว่าเขางงกับตัวเองว่าเขาจะเริ่มต้นช่วยเหลือประชาชนยังไง ประชาชนซึ่งไปเช่าบ้านอยู่เนี่ย น้ำท่วมบ้านเขาก็ต้องไปเช่าบ้าน แล้วเขาจะเริ่มต้นช่วยเหลือยังไง เขาจะแก้ไขปัญหาหรือว่าชดเชยยังไง เขาก็เลยให้เขาเห็นองค์รวมซะเลย ส่วน ที่3ก็คือส่วนบริการขออนุญาตเป็นผมเอง นะครับ หัวหน้าส่วนมีหน้าที่อะไร หัวหน้าส่วนมีหน้าที่ก็คือ1ตัดสินใจในภาพรวม ทุกส่วนทุกส่วนทุกส่วนนะครับ ส่วนปฏิบัติส่วน ตัดสินใจนะ ส่วนที่ต้องตั้งอีกส่วนหนึ่งก็คือ ประสานงาน ศูนย์ข้อมูลประชาสัมพันธ์ร่วมก็คือ ทุกส่วนนะครับอย่าลืมนะครับปฏิบัติภารกิจแต่ภารกิจเนี่ยต้องรายงานมายัง ศูนย์ ประชาสัมพันธ์ร่วม เขาเรียกศูนย์ประสานการปฏิบัติ แล้วศูนย์ประสานการปฏิบัติเนี่ย จะมีหน้าที่ ทุกหน้าที่แล้วก็ร่วมกับศูนย์ข้อมูลร่วมศูนย์ข้อมูลร่วมจะรู้ทุกภารกิจที่ปฏิบัติรู้ทุกภารกิจที่สั่งการออกไป เพื่อจะทำมาเป็นข้อความที่จะนำเสนอให้กับ หน่วยงานเองหน่วยงานทำและหน่วยงานภายนอก นะครับ นะ ดังนั้นขออนุญาต ใช้คำนิยามจำกัดความของ แผน ว่าแต่ละส่วนนะครับเริ่มจากที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ตอนนี้เรายกให้ทาง ศูนย์เขตนะครับศูนย์ปภเขตกรมน นะครับ อันนี้นะครับอันนี้ผมอธิบายไปแล้วเนาะ อธิบายไปแล้วว่าทำไมต้องมีเป็นส่วนๆก็คือแยกภารกิจกันไปไม่ได้เน้นไปที่หน่วยงานนะครับ วันนี้เราก็จะตั้งเป็น3ส่วนและ3ส่วนหลักนะครับส่วนปฏิบัติส่วนหน่วยการส่วนสนับสนุนแล้วก็มีศูนย์ประสานการปฏิบัติศูนย์ประสานการปฏิบัติก็จะมีในส่วนของจิตอาสาแล้วก็ส่วนทั่วๆไป นะครับที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญศูนย์ข้อมูลประชาสัมพันธ์ร่วมนะครับ คนที่จะวางนะครับศูนย์ประสานการปฏิบัติเนี่ย ในด้านของจิตอาสาเนี่ยที่นี่ทราบว่าเป็นของปกครองนะครับทั่วๆไปเนี่ยก็จะมอบให้ทางของผมเองนะครับก็คือปภเอง นะครับผู้บัญชาการเหตุการณ์ มอบ ขออนุญาตให้เป็นท่านรองในวันนี้นะครับ ท่านรองนะครับจริงๆก็จะเป็นท่านผู้ว่าแหละถ้าเป็นเหตุการณ์ระดับจังหวัดที่มีหลายๆอำเภอหลายๆภารกิจหลายๆ ตอนนี้เรามีแค่ไม่กี่ภารกิจ5-6ภารกิจนะครับ ที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็จะมอบให้มทบ 28 กรมนนะครับศูนย์อุดรแล้วก็ทางท่านผู้ช่วยปภนะครับศูนย์ข้อมูลก็จะมอบให้ประชาสัมพันธ์นะครับทางประชาสัมพันธ์อำเภอลำพูนแล้วก็ จะร่วมกับปภนะครับเพราะปภจะทราบเพราะว่าปภอยู่ในศูนย์ประสานการปฏิบัติ นะครับ ส่วนปฏิบัตินะครับ ก็ส่วนปฏิบัติก็จะมอบให้งานป้องกันของเทศบาลนะครับการไฟฟ้านะครับการประปาอบจ.ศูนย์เขต แขวงทางหลวงชนบทแขวงทางหลวงนะครับอบต.หนองสวรรค์อบต.หนองว่าอบต.หนองบัวอบต.บ้านขามมูลนิธิ นะครับอันนี้ผมเขียนไม่หมดเองนะครับ ส่วนในการนะครับก็คือตรงนี้นะครับก็จะมีสำนักปลัดเทศบาลเมืองกองคลังของเทศบาลสถานีอุตุนิยมวิทยานะครับกรมน.ท้องถิ่นจังหวัดสสจ.โยธานะครับกรมการชลประทานครับสสจ.แล้วก็เกษตร ตำรวจ จริงๆแล้วทุกท่าน มองแล้วว่าตะเกียเห็นหลายภารกิจอ่ะตำรวจควรจะอยู่ในส่วนนั้นด้วยก็คือส่วนอำนวยความสะดวกการจราจรใช่ไหมครับ เพราะนี้เป็น ในเทศบาลมาโบกรถกับตำรวจโบกรถมันต่างกัน นะฮะแต่ทีนี้ขออนุญาต ใช้คำว่าขออนุญาตคือ ที่นั่งมันไม่พอแล้ว ก็เลยขออนุญาตมานั่งให้มาอยู่กลุ่มนี้ซะ เท่านั้นเองแต่ขออนุญาตท่านด้วยนะครับ ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่า ว่างๆท่านก็ถือว่าท่านทราบอยู่แล้วท่านทราบภารกิจอยู่แล้วในการอำนวยความสะดวก รักษาทรัพย์สินของประชาชนที่ไม่อยู่ในบ้าน ท่านต้องรักษาให้ได้ ไม่จำเป็นต้อง ดำเนินการด้วยตำรวจเองแต่ให้ตำรวจเป็นแม่งานคือการรักษาความสงบ การรักษาระบบจราจรการอำนวยความสะดวกพวกนี้ แค่ตำรวจเป็นแม่งานถามว่าตำรวจ ใช้กับ ผู้ที่อยู่ในบ้านเฝ้าบ้านชลบอะไรได้ไหมที่เขาไม่ได้ออกมาเนี่ยได้ แต่ทำในฐานะกองอำนวยการ ทำในฐานะกองอำนวยการและเป็นแม่งานด้าน รักษาความสงบ อันนี้ก็เขาจะมอบแม่งานให้หน่วยงานเป็นแม่งานนะครับเรื่องนี้ประมาณนั้นนะที่เห็น สนับสนุนก็จะมีกองการศึกษาของเทศบาลเมืองนะครับกองสวัสดิการ เกษตร และสหกรณ์ครับกาชาดพมจ.แล้วก็ศูนย์เรียนรู้ขวัญตาศูนย์เรียนรู้ขวัญตาตอนนี้ขอให้เป็นผู้ประสบภัย แล้วก็นั่งอยู่ส่วนนั้นไม่ใช่คนช่วยเหลือคนอื่นแต่ เพื่อให้ระบบอุตสาหกรรมพื้นบ้านของหนองบัวเนี่ยทราบว่าเมื่อเกิดแล้วเนี่ย สิ่งที่รู้คือใครไม่ใช่หนองไม่ใช่ขวัญตาแต่เป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานอื่นๆที่เขาจะเข้าไปช่วยเหลือในมิตินี้นะครับผมก็เลยขอเชิญทางขอตามานะ ประมาณนั้น เดี๋ยวทางภารกิจเดี๋ยวก็จะมอบนะครับ ส่วน อันนี้ ก็คร่าวๆที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็ในเคสที่แปลกๆนะครับนี่คำนิยามทำไมต้องมีส่วนนี้ ที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็เวลาเคสแปลกๆที่เขาไม่ ทราบ ไม่มีใครรู้อะไรมาก ที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะเป็นผู้นำเสนอหรือว่าชี้ทาง นะครับโดยประสานการปฏิบัติเนี่ย ประสานระหว่างส่วน อันที่หนึ่งคือส่วนปฏิบัติต้องการขอรับน้ำดื่มเพื่อไปใช้กับ ทีมกู้ภัย ก็ประสานมายังศูนย์ประสานการปฏิบัติแล้วก็ ศูนย์ประสานการปฏิบัติก็ไปหาส่วนสนับสนุนซึ่งทำโรงครัวนะครับทำโรงครัวพวกนี้นะ และอีกส่วนหนึ่งคือศูนย์ประสานการปฏิบัติเนี่ย ต้องการเครื่องผลักดันน้ำ ทำยังไง ชลประทานหนองบัวไม่มี ใช่ไหมครับ ไม่มีอ๋อชลประทานไม่มีเนาะ พอไม่มีปุ๊บทำยังไง ศูนย์ประสานการ ปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็นผู้ประสานไปยังหน่วยงานอื่นเช่นกองทัพเรือหรือทางถ้าจำเป็นถ้าคิดว่า น้ำไม่มากก็ขอเครื่องผลักดันน้ำจากชลประทาน เขาเรียกอะไรสำนัก ของอุดรนะครับ สำนักที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วครับผมอยู่สำนัก16นะ ศูนย์ข้อมูลร่วมก็อย่างที่นำเรียนนะครับก็คือ ชี้แจงเรื่องต่างๆนะครับให้กับแล้วก็ทำเป็นข้อมูล ทางการ สังเกต ทาง ถ้ำหลวงอันนั้นจะเห็นบทบาทของศูนย์ประชาสัมพันธ์ร่วมแต่คน พูดจะเป็นท่านผู้ว่า แต่หน้าที่หลักคือเกลาคำหรือจับความเป็นสรุปความจากข่าว1 2 3ที่เป็น ไม่เป็น กลุ่มคำหรือว่ากลุ่มภารกิจอะไรพวกนี้ทำให้เห็นไหมครับทำให้เป็นคำที่ผู้ว่าจะแถลง นะประมาณนั้นนะครับ ง่ายๆ ส่วนหน่วยการนะครับก็คือติดตามน้ำท่าดังนั้นชลประทานจะมี2หน้าที่ส่วนปฏิบัติหน้าที่หนึ่งก็คือการผลักดันน้ำ อีกหน้าที่หนึ่งคือการแจ้งเตือนก็คือแจ้งว่าน้ำในลำน้ำในลำพะเนียงตอนเหนือก่อนที่จะถึงเมืองเนี่ย แนวโน้มสูงขึ้นแนวโน้มต่ำลงอะไรแบบนั้นอ่ะตอนนี้มันท่วมไปแล้วแต่ก่อนที่จะท่วมก็ต้องบอกว่าที่โทรมาศที่ไหนเอ่ยวันนั้นที่เห็นบอกว่าก่อนเข้าเมืองอยู่ที่หนึ่งนะครับอันนั้นเราแจ้งเตือนอันนั้นนะ แนวโน้มให้เสนอ ผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดคือท่านผู้ว่านะครับจะเตรียมเอกสารต่างๆแล้วก็ ทำรายงานนะ ทุกส่วนนะครับทุกภารกิจต้องแจ้งมายังส่วนการนะครับส่วนการมาที่ศูนย์ประสานการปฏิบัตินะ ส่วนปฏิบัติก็ทุกๆอย่างนะครับทุกๆอย่าง แก้ไขงานต่างๆนะครับส่วนสนับสนุนก็เน้นในวันนี้ก็เน้นการช่วยเหลือการสนับสนุนเรื่องอาหารการกินสนับสนุน นะครับต่างๆการเบิกเงินแล้วก็จะมีเคสอีกเคสหนึ่งในวันนี้คือบริจาคเงิน นะโอเค ในส่วน นี้นะครับก็คง
บ่น่าเจ้าเป็นส่วนตัวบ่น่าเจ้า
คร่าวๆ
มันสิเป็นไปไปเลย
ท่านใดมี อะไรเสริมทางท่านผู้ช่วยเสริมหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่เก่านะครับ
ต้องใช้ไฟ
จะให้ดูภาพไหม
เอามา หมด
ก็ กำเรียนที่ประชุมนะครับในระหว่างที่รอเนี่ยก็เพื่อให้เห็นภาพจริงนะครับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา จะขออนุญาตเอาภาพ ที่เกิดขึ้น
อยู่ส่วนเลย
ของน้ำท่วมภายในเขตเทศบาลเมือง ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผมเชื่อว่า ทุกท่านอยู่ในห้องนี้ ส่วนหนึ่งนะครับอยู่ในเหตุการณ์นะครับอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับเราใช้เหตุการณ์จริงแล้วก็ไม่ ผู้แสดงจริงนะครับภาพที่จะฉายต่อไปนี้นะครับ
เพราะนั้นฉายตัวที่เป็นวิดีโอก่อนเลย
ครับ ครับ ครับอันนี้เป็น น้ำที่ท่วมที่หน้าเทศบาลนะครับถนนเส้นนี้เป็นอัมพาตทั้งเส้นนะครับตั้งแต่ แยก ดอนหาดนะครับแยกบ้านดอนหาดถึงทางแยกไปวิทยาลัยเทคนิคนะครับการคมนาคมเป็นอัมพาตมากเลยนะครับตรงนี้หนึ่งรถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้ ครับซึ่งวันนั้นนี่ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ยืนร่วมกับท่านนายกครับ จากที่ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของเทศบาลเนี่ยสู่ตัว อาคารนะครับไม่ถึง1 ชั่วโมง ตัวอาคารเรียบร้อยเลยนะครับย้ายมาข้างนอก ย้ายมาตรงฟุตบาทนะครับ อีก1 ชั่วโมงเรียบร้อยหมดเส้นนี้ครับต้องย้ายมาที่แถวแถวเหลี่ยมชัยนะครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าเทศบาลนะครับดังนั้นชุมชนที่อยู่โดยรอบของ บริเวณนี้เนี่ยดอนหันเป็นพื้นที่ที่ ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับแล้วที่ว่ามี ผู้ติดอยู่ในตรงนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์จริงนะครับซึ่งหัวหน้าประพัฒน์ที่อยู่ในศูนย์เฉดเนี่ยก็มาให้ความช่วยเหลือในวันนั้นแล้วก็ รู้สึกว่าเรือก็จะหายไปด้วย ได้คืนนี้ยังไม่รู้ <laughs> ครับผมอันนี้คือนะครับ ซึ่งการคมนาคมตรงนี้นี่ ปัญหาก็คือรถที่จะไปทางศรีบุญเรืองนะครับ ต้อง ถูกตัดขาดไม่สามารถที่จะผ่านได้นะครับ ประเด็นนี้เพราะว่าที่หน้าหมู่บ้านนี่สูงนะครับ ตรงนี้สูงแล้วก็ตรงหน้าเทศบาลก็สูงนะครับ ทางที่จะไปหนองว่าไป โนนขมิ้นอะไรแถวนี้นี่เรียบร้อยหมดเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเส้นทางที่สะพานบางหมื่นน้ำผ่านพอดีนะครับ ตรงนี้เป็นน่าจะหน้าบขสนะครับ เส้นหน้าบขสนี่ก็ยาวไปจนถึง วงเวียนนะครับ ตรงบ้านเอื้อนะครับ ซึ่งบริเวณบ้านเอื้อนี่ถึงแม้ว่าจะไม่ท่วม แต่ว่า เส้นทางที่จะเข้าถึงหมู่บ้านถูกตัดขาดนะครับ ตรงนี้เป็น ตรงสะพานนะครับ ตรงสะพานบางหมื่นปั๊มเจลนะครับ ตรงร้านส้มตำเงินล้านนะครับ บริเวณภาพ ที่นำฉายนี่ก็คือตรงบริเวณสะพานบางหมื่นที่น้ำขึ้น ในช่วงแรกๆนะครับ ภาพที่นำเสนอนี่คือในช่วงที่น้ำกำลังขึ้นรถสามารถวิ่งได้อยู่ แต่ว่าในวันต่อมาครับรถไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านได้เลยนะครับ อันนี้คือลำน้ำพะเนียงที่น้ำไหลออกมา ซึ่งณขณะนี้ก็ยัง น้ำล้น ตลิ่งพังตรงใต้สะพานนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะซ่อมได้อยู่นะครับ อันนี้ร้านส้มตำเงินล้านที่อยู่ด้านข้างสะพานนะครับ อันนี้เป็นภาพความเสียหายของอาคารเทศบาลนะครับ ซึ่งเหมือนที่ผมพูด อันนี้ตอนกลางวันนะครับ แล้วก็มืดมานี่ก็สูงกว่านี้รถ สิ่งของที่อยู่ภายในไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายออกได้ทันเลยนะครับ ในวันนั้นนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์จริง แล้วก็ ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวอาคารอยู่นะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นภาพการให้ความช่วยเหลือการขนย้ายผู้ประสบภัยเหมือนที่ผมนำเรียนนะครับ ตั้งแต่โรงเรียนภูบดินทร์เข้าไปถอยตรงนี้นี่ รถไม่สามารถที่จะเข้าได้ แล้วก็ต้องไปขนคนออกมา ซึ่งเราไม่มีภาพตอนกลางคืนนะครับ ปัญหาก็คือการระบบการสื่อสาร ระบบการเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็การเข้าไปสู่พื้นที่ที่จะเป็นศูนย์พักพิงนะครับ ปัญหาตรงนี้นะครับ อันนี้คือภาพในช่วงที่ อีก ประมาณ 5-6 ชุมชนที่ประมาณ 200 ครัวเรือนที่ติดเกาะพูดง่ายๆนะครับ ไม่มีข้าวกิน ซึ่งทางเทศบาลได้ร่วมกับทางปภ.จัดทำรถครัวสนาม ซึ่งไปตั้งไว้ที่บริเวณ สถานีอนามัยครับ แล้วก็ทำอาหารแจกจ่ายนะครับ ซึ่งก็จะมีการบริหารจัดการนะครับเดี๋ยวทาง เราคงจะเข้าโจทย์นี้เข้าไปอีกส่วนหนึ่งนะครับผม นี่คือภาพที่เกิดขึ้นจริง เมื่อปีกายนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะคุยกันในวันนี้ก็คือเราเอาความจริงมาพูดนะครับ แล้วก็ว่าสิ่งปัญหาอุปสรรคหรือว่าที่เราทำไปปีที่ผ่านมาเนี่ย
เคยต้องเรื่อง
เราได้นำแผนที่เราทำไว้
ประธานชุมชนพอดีมันเลยบ่ว่าง
มาใช้ปฏิบัติจริงไหม
แต่คน
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ย
เขาก็บ่รู้ล่วงหน้าจั่งซี้นะ
ได้ทำหน้าที่ตามบทบาทภารกิจ ที่ท่านรับผิดชอบจริงไหมนะครับซึ่งเราจะเอา บทบาทหน้าที่ของหน่วยงานที่อยู่ภายในจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นหลักนะครับ ซึ่งเราแต่ละส่วน ที่เราตั้งไว้ทั้ง3ส่วนนี้นะครับ เราจะให้ทางเทศบาลเป็นแกนหลัก เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเทศบาลในข้อเท็จจริงก็เทศบาลก็เป็นคนประสานทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะขอหน่วยนั้นหน่วยนี้นะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะให้เกิดภาพที่ชัดเจน แล้วก็นำไปสู่การเตรียมความพร้อมในปีนี้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ในช่วงเวลา 1-2 ชั่วโมง น้ำขึ้นปุ๊บทันทีหนีไม่ทันเนี่ยเราจะแก้ไขยังไง แล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆ จะเข้าไปช่วยเหลือยังไง
พระเอก อันนี้เป็นพระเอก
ทั้งภายในจังหวัดแล้วก็ภายนอกจังหวัดนะครับ
หาหม้อง
เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รับทราบบทบาท แล้วก็นำเอาปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปีกายนี้มาแก้ไขร่วมกันนะครับ อันนี้คือ วัตถุประสงค์หลักที่ต้องเชิญทุกท่านที่เกี่ยวข้องมาครับจริงๆเรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายส่วนอยู่ เพียงแต่ว่าต้องการที่จะเชิญเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องจริงๆ หรือว่าส่วนที่เข้าไปเป็นผู้ปฏิบัติจริงๆในพื้นที่ที่เกิดเหตุในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ว่า ท่านมีบทบาทหน้าที่อย่างไรนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเชิญอบตทั้ง ภายนอกทั้ง4อบตมานะครับ ซึ่งไม่ใช่อยู่ในเขตเทศบาล ต้องนำเรียนว่า ทั้ง4อบตนี้มันอยู่ในเขตร่องน้ำลำพะเนียงนะครับ ทั้งหนองว่าหนองสวรรค์เนี่ยเป็นต้นน้ำ ครับ บ้านขามหนองบัวอยู่ท้ายน้ำนะครับ ดังนั้น สี่แห่งนี้ก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการแจ้งเตือนในเรื่องของการ ที่จะ บริหารจัดการน้ำนะครับ เพราะว่าต้นน้ำมันมาจริงๆแล้วน้ำมันผ่านที่หนองว่ากับหนองสวรรค์นะครับ ที่มันทะลักเข้ามาในตัวเขตเทศบาลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของจังหวัดที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ จึงเรียนเชิญทั้ง4อบตนี้มาเพื่อที่จะเป็น ผู้ร่วมในการที่จะแจ้งเตือนแล้วก็เตรียมการรองรับในท้ายน้ำนะครับ ครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่า เป็นภาพที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็ในสิ่งที่เราจะแก้ไขต่อไปก็จะนำไปสู่แนวทางการปฏิบัติที่สามารถปฏิบัติได้จริงครับขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมเพื่อทราบข้อมูลเบื้องต้นก่อนครับ
ครับลำดับต่อไปก่อนเข้าสถานการณ์ ก่อนเข้าโจทย์ใช่ไหมครับ
จากเหตุการณ์ที่ปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องนำเรียนนิดนึงว่าสถานการณ์ไม่ปกติอย่างปัจจุบันนะครับในสภาพของจังหวัดเราเมื่อปีที่แล้วในช่วงปี 65 ที่เกิดเหตุอุทกภัยในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยนะครับผมได้มารับราชการอยู่นี่ประมาณครึ่งปีพอดีนะครับ ช่วงนั้นนะครับ จังหวัดเราช่วงนั้น ผู้บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยคือท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ย ตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งอยู่เพียงท่านเดียว จังหวัดเรายังไม่มีการแต่งตั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดมาทำหน้าที่นะครับ แล้วก็ในสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองรู้สึกตอนนั้นพี่ทองปานจะเป็นผู้รักษาราชการแทนไม่มีตำแหน่งหัวหน้าหน่วยด้วยนะครับ ทีนี้ในปัญหาในพื้นที่ที่ผ่านมาในปี 65 ที่เกิดในเหตุเทศบาลเนี่ยในรอบ 10 กว่าปีที่ผ่านมาไม่เคยประสบมาก่อนนะครับ พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็หลายๆฝ่ายตั้งตัวไม่ทัน ประกอบกับจังหวัดนะฮะเรามีผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาหลายๆเรื่องทั้งเรื่องเหตุอุทัยสวรรค์หรืออะไรต่างๆท่านผู้ว่ามีท่านเดียวนะฮะการทำงานตรงนั้น การทำงานของท่านผู้ว่าค่อนข้างอ่อนล้า แล้วก็ ลักษณะว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันปัจจุบันทันด่วนมากน้ำในระดับที่ขึ้นในหนองบัวลำพูเทศบาลเนี่ยอย่างที่ท่านทองปานว่าภายในชั่วโมงต่อชั่วโมงเนี่ยน้ำขึ้นมาเป็นระดับ 10 กว่าเซน 10 กว่าเซนตลอดเวลานะครับซึ่งมันไม่เคยประสบมาก่อน แล้วก็โดยปกติมันไม่ใช่ร่องน้ำปกติของที่มันจะมาของเรามันจะมาส่วนใหญ่จะมาลำพะเนียงลำอะไรต่างๆแต่นี่น้ำมันน่าจะมีช่วงไหนที่มันขาดแล้วมันบ่ามาทางเส้นทางนี้นะครับโดยจุดสังเกตของหนองบัวลำพูเราน้ำจะท่วมไม่ท่วมเนี่ยเขาจะดูที่ลำพะเนียงเป็นหลักเพราะเป็นน้ำสายหลักของจังหวัดหนองบัวลำพูเรา ซึ่งจะสังเกตได้น้ำจากจังหวัดเลยนะครับ เป็นน้ำต้นทางที่จะมานะครับ ก็อย่างที่เกิดเหตุการณ์ปรากฏว่าพอเราไม่ได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเทศบาลเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่หลักในการทำงานเนี่ยก็ ไม่เคยประสบเหตุมาก่อน ตั้งตัวไม่ถูกนะครับ ก็ ทุกเรื่องจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาภัยก็ได้เข้าไปเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ผมก็เข้าไปอยู่ที่ทางปาแล้วก็หลายๆคนหลายๆฝ่ายที่ไปช่วยกันตรงนั้น ก็คือใช้ลักษณะของการทำงานตรงนั้นก็คือ ใช้วุฒิภาวะผู้นำของแต่ละส่วนที่มีเนี่ยไปใช้ให้คำปรึกษาท่านนายกนะครับ ในการที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในหลาย ๆ เรื่องนะครับหลายๆเรื่องก็มีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจขึ้นมา หลังจากที่ตรงนั้นมันล่มไปนะครับ ที่เทศบาลไม่ใช้ไม่ได้ ก็ไปใช้ที่สาธารณสุขตรง หลังอำเภอเนี่ยครับเป็นศูนย์บัญชาการละตั้งศูนย์บัญชาการขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้แนะนำทางท่านนายกว่าในตอนนี้ท่านถือว่าเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในระดับพื้นที่ละนะครับ ต้องใช้อำนาจตามพรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในการทำหน้าที่ต่างๆ ก็ให้พยายามที่จะระดมคนนะครับระดมคนของเทศบาลเองนะครับ มาเพื่อจะ มารายงานตัวแล้วก็มาเพื่อจะมาแบ่งงานหรืออะไรกันปัญหาที่ประสบอย่างที่ท่านพิเศษบอกก็คือ ตัวเจ้าที่เองก็เป็นผู้ประสบภัย เป็นผู้ประสบภัยการระดมการสื่อสารในพื้นที่ในตอนนั้นนะครับ หลังจากที่น้ำเริ่มท่วมแล้วชาวบ้านเริ่มได้รับความเดือดร้อนแล้วเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ เป็นความยากลำบากก็อาศัยนะครับในเรื่องของการประสานงานในระดับแนวราบนะครับท่านนายกก็ประสานอะไรได้ก็จะประสานแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปนะครับ หลายๆฝ่ายพอทราบว่ามีปัญหาเกิดทั่วไปเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการระดมกันไปช่วยนะครับ ช่วยทั้งเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรต่างๆ เราออกมาทำครัวสนามนะฮะตั้ง ศูนย์ เหมือนโรงทานนะครับในการที่จะช่วยเหลือในเรื่องอาหาร เพราะว่าวันนั้นหลังจากที่น้ำท่วมตอนคืนนะอาหารมื้อแรกเนี่ยยังไม่เข้าไปสู่ผู้ประสบภัยนะครับ เราเพิ่งมาตั้งตัวได้ประมาณช่วงเที่ยงแล้วนะครับ ระดมรถระดมทรัพยากรมาเพื่อทำอาหารต่างๆนะฮะแล้วก็ในส่วนที่ประสานงานได้ก็คือมีการตัดระบบไฟฟ้าระบบอะไรต่างๆ เพื่อจะไม่ให้เกิด การเสียชีวิตหรืออะไรในพื้นที่นะครับ ก็ต้องบอกว่า ทางเทศบาลไม่เคยประสบเหตุการณ์นี้มาก่อน พอเจอขึ้นมาเนี่ยตั้งตัวไม่ติด ไม่รู้จะทำอะไรก่อน ก็ได้ทางพวกเราในหัวหน้าส่วนต่างๆนะครับ ทั้งปภหรืออะไรเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง ค่อยๆช่วยกันระดมความคิดท่านเขียนกันไปตอนนั้นรู้สึกตอนนั้นเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่า ก็เข้ามาให้คำปรึกษาท่านนายกนะครับ เป็นผู้อำนวยการสถานการณ์ตรงนั้นณตอนนั้นนะครับ ก็ในการช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ปัญหาที่พบก็คือพอหลายๆหน่วยเข้ามาระดมพลกันช่วยในพื้นที่เนี่ยก็เกิดปัญหาข้อขัดแย้งนะฮะทั้งเรื่องของอาสากู้ภัยต่างๆ เข้ามาทุกคนอยากทำงาน พอทำงานแล้วพอเข้ามาก็อยากจะทำงานโดย พอได้รับแจ้งว่าที่ไหนมีชาวบ้านที่จะ รอการช่วยเหลือเนี่ยก็จะ เหมือนอยากจะรีบออกไปทำงาน พอหลายๆหน่วยมาเข้ากันเนี่ยต่างคนต่างแย่งทำหน้าที่ก็เกิดการทะเลาะวิวาทนะฮะซึ่งจริงๆแล้วโดยหลักคือการที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยควรจะมารายงานตัวกับผู้บัญชาการสถานการณ์เพื่อจะมีการอำนาจในการสั่งการหรือแบ่งงานกันได้ถูกต้องแต่นี่เป็นการแย่งกันทำงานก็เกิดปัญหากระทบกระทั่งกันก็มีในพื้นที่นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนปัญหาที่มันเกิดขึ้นคร่าวๆตรงนี้นะหลายๆท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเองก็ ถ้ามีอะไรก็เสริมแล้วกันนะแต่ว่าสถานการณ์ณปีนั้นต้องบอกว่าไม่ปกติ เพราะว่ามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพียงท่านเดียวนะครับในการทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็หลายๆฝ่ายของพวกเราก็ตั้งตัวไม่ติดเพราะว่าไม่เคยประสบภัยประเภทนี้มาก่อน น้ำค่อนข้างมาที่เร็วนะครับ ประมาณครึ่งวันก็ เป็นอัมพาตเกือบทั้งเทศบาลละนะครับ ก็นำเรียนที่ประชุมเบื้องต้นประมาณนี้ครับ
ครับท่านอื่นไม่ทราบมีท่านใดสอบถามหรือเสนออะไรสักเล็กๆน้อยๆมันก่อนเข้าสถานการณ์ เนาะ ไม่มี ใช้คำว่าไม่มีก่อนดังนั้นลำดับต่อไปก่อนเข้าสถานการณ์ผมขออนุญาตนะครับ วิธีนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดโจทย์ทั้งหมดเลย ผมเปิดทั้งหมดเลยนะครับว่าเรามีโจทย์อะไรบ้าง ในแต่ละโจทย์เนี่ยก็จะมองเห็นช่องที่2ก็คือเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย ดังนั้นอ่ะ ช่องที่3ก็คือหน่วยงาน หน่วยงานเนี่ยผมจะใช้คำกว้างๆนะใช้คำว่าส่วนปฏิบัติศูนย์ประสานงานศูนย์ประชาสัมพันธ์ ส่วนสนับสนุนใช้คำกว้างๆแล้วให้ท่านไปปรึกษาในกลุ่ม สาเหตุให้คำปรึกษาในกลุ่มเนี่ยจะมีฟานะครับขออนุญาตแนะนำฟาหรือผู้นำ การปรึกษาเนี่ย ฟาจะพยายามตะล่อมคำถามให้การปรึกษาอยู่ในกรอบ เพื่อไม่ให้ ออกนอกประเด็นนะครับท่านแรกก็คือท่านหัวหน้าสุริยานะครับหัวหน้าเป็นฟาในส่วนปฏิบัตินะครับท่านที่สองก็คือท่าน ณัฐกรไปไหน ไม่เป็นไร นะครับแล้วก็ท่านที่ท่านณัฐกรจะอยู่ในฟาของส่วนสนับสนุนแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ ท่านทองปานนะครับจะอยู่ในส่วนของส่วนการ ส่วนการก็จะมีที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญส่วนการศูนย์ข้อมูลประชาสัมพันธ์ร่วมศูนย์ประสานการปฏิบัติอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับทางท่านณัฐกรมาเดี๋ยวทางท่านณัฐกรฟาทุกฟาเนี่ย เมื่อผมอ่านคำถามจบในภาพรวมเนี่ยนะครับ เขาจะยิงคำถามให้ปรึกษาทีละคำ